สปอนเซอร์รายแรกของช่อง Jaew Vaew นะจ๊ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณ Gaddy นะคะที่ส่งของมาให้ วันนี้ที่เราจะมารีวิวก็คือ ติ้ง หูฟัง ตัวนี้เป็นหูฟัง simgot นะคะ EG280 นี่เป็นหูฟัง gaming เดี๋ยวเราจะมารีวิวหลังจากที่เราใช้งานไปนะคะ จะมาบอกสเปคคร่าวๆ แล้วก็จะมา unbox ด้วย ไปรับชมกันเลย สิ่งที่ได้นะคะก็จะมีหูฟัง จุกหูฟัง 6 คู่ DAC สายหูฟัง แล้วก็กล่องค่ะ ตัวนี้เป็น Target Curve นะคะที่ simgot เขาทำให้ดูนะ ตัวกราฟด้านบนเนี่ยคือยังไม่ใส่ DAC ส่วนด้านล่างคือใส่ DAC ที่แถมมาให้ อุปกรณ์ที่จะใช้ทดสอบนะคะ ก็จะมี DAC Jackery JM20 Max นะคะ แล้วก็จุกหูฟัง Spinfit W1 Size S simgot EG280 เสียงแหลมดีมีความสดใสและรายละเอียดที่ชัดเจน ย่านปลายแหลมชัดเจน ช่วยให้ได้ยินเสียงเท้าแยกทิศทางได้ง่ายขึ้น sub bass เก็บตัวได้ไวลงไม่ลึกมาก ช่วยไม่ให้ไปกวนย่านเสียงกลางนะคะ แล้วก็เรื่องปริมาณของเบสพอมีบ้างแต่ไม่เยอะ ใครที่ชอบเบสเยอะๆให้มองตัวอื่นเลย ย่าน mid bass กลางๆ ย่านกลางดีไม่จมกับเครื่องดนตรี มีปลายแหลมชัด รายละเอียดชัดดี การแยกทิศทางได้ดี image เครื่องดนตรียังกลางๆ หูฟังขับง่าย ใครที่ไม่ชอบย่านแหลมอาจจะมีความรู้สึกเสียดหูบ้างในบางเพลงที่แหลมๆนะคะ แก้ด้วยการใช้ DAC ที่แถมมาให้ สรุปหูฟังสไตล์ Harman กลางแหลมดีมีรายละเอียดฟังชัดเจน เบสเก็บตัวไวไม่กวนย่านกลางนะคะ เหมาะกับการมาเล่นเกมแยกทิศทางตำแหน่งศัตรูมาก ถ้าชอบแนวดูหนังเอามันระเบิดภูเขาเผากระท่อมเบสดุ้มๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะ และก็หูฟังแถมสาย DAC มาให้ในตัวมีไมค์อีกด้วย แล้วสายยังยาวกว่าหูฟังปกติ เทียบ simgot EG280 กับ ZERO Red ตัว simgot เนี่ยใส่สบายกว่าที่หูและรูหูของ Red อึดอัดกว่าอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าขนาดของ nozzle นะคะมันใหญ่กว่า simgot ทำให้อาจจะรู้สึกอึดอัดกว่า โดยเฉพาะคนที่รูหูเล็ก แนวเสียงของ Red เนี่ยเบสมากกว่า simgot ชัดเจน กลางถอยกว่า simgot เสียงร้องไม่ได้เด่นออกมาแบบ simgot ด้านย่านสูงทำได้ดีทั้งคู่ แต่ปลายแหลมของ simgot มีประกายและชัดเจน ดูโปร่งกว่า Red สรุปถ้าชอบมันๆไป Red เพราะว่า Red เนี่ยให้เบสได้ดี เช่นเสียงระเบิดต่างๆ และในเพลง EDM หรือฮิปฮอปถ้าชอบเสียงโปร่งใส มีรายละเอียดเยอะ เสียงนักร้องนำเล่นเกมแยกเสียงรายละเอียดได้ชัดไป simgot เลย เพราะว่า simgot เขา boost ย่านแหลมแอร์มามากกว่า รายละเอียดย่านแหลมเนี่ยเลยมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็มีมิติทิศทางแยกเสียงง่ายกว่า Red เนื่องจากธรรมชาติที่ย่านเบสระเบิดทั้งหลายในเกมเนี่ยจะมากบย่าน mid high นะคะทำให้การเล่นเกมจริงๆเนี่ย simgot แยกทิศทางแล้วก็เสียงเท้าได้ง่ายกว่าคำแนะนำถ้าจริงจังกับพวกเกม FPS นะคะแจ๋วเชียร์ simgot EG280 เลย เพราะความคมของเสียงช่วยได้เยอะ แต่ถ้าเสพผลงานภาพเสียงในเกมแนวเนื้อเรื่อง RPG Open World หรือดูภาพยนตร์ ZERO Red จะให้บรรยากาศที่เร้าใจกว่า เพราะว่าเบสเขาแน่นกว่า แอปพลิเคชันที่ใช้ EQ หูฟัง ต้องใช้ DAC ที่เขาให้มานะคะ เอามาเชื่อมกับโทรศัพท์ ตอนนี้แอปพลิเคชันสามารถใช้ได้แค่ในระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้น จากนั้นให้เข้าไปที่แอป และกดที่รูปหูฟัง เราสามารถเข้าไปเลือก preset ได้เลย อย่างแจ๋วเนี่ย แจ๋วเลือกเป็น FPS และเข้าไปเลือกเกมที่เราจะ EQ ได้เลยนะคะ มีเกม FPS ค่อนข้างเยอะเลย มี Valo CSGO อะไรอย่างเงี้ย แจ๋วเลือกเป็น Battlefield หรือใครที่ EQ เป็นนะคะ สามารถเข้าไป Custom EQ preset ของตัวเองได้นะคะ แถมในแอปเนี่ยยังสามารถปรับเสียงไมค์ให้เบาลงหรือว่าดังขึ้นได้เลยนะ และเขามีการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ด้วย
คือช่วงนี้ก็จะใช้ประมาณนี้ เดี๋ยวอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนก็จะใช้ประมาณนี้ค่ะ คือมันจะอีลุงตุงนางหน่อย อันนี้ไม่รวม headphone นะ คืออันนี้คือใช้ช่วงนี้ จะมีอีกเยอะมาก ที่บ้านคือมีหูฟังเยอะมากจริงๆ คืออยากจะบอกว่าแต่ละหูฟังที่เราใช้มันก็จะมีข้อดีของตัวมันเองนะคะ คือแจ๋วก็จะใช้แบบอันนึงไว้ดูหนังฟังเพลง อันนึงไว้เล่นเกม อะไรประมาณนี้ แล้วก็สลับ อันนึงใส่สบายกว่า แต่ว่า เสียงดีไม่เท่าอันที่หนักกว่าอะไรอย่างเงี้ย แจ๋วก็จะสลับกันไป ใช้สลับกันไปหลายอันมาก หูฟังมันเลยมีเยอะมาก เพราะว่าการใช้งานไม่เหมือนกัน ยังไม่รวม headphone อีก ทั้งนี้ทั้งนั้น ในการรีวิวนี้เป็นความชอบส่วนบุคคล เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของ Jaew Vaew ตัวนี้เป็นการที่แจ๋วใช้งานจริง แล้วก็รีวิวจากการที่เราฟังหูฟังมานะคะ แล้วก็เรามารีวิวว่ามันจะประมาณนี้ แบบนี้ ข้อดีข้อเสียคือ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล สรุปเลย simgot EG 280 ควรไม่ควรซื้อในราคา 2,390 บาท ควร ซื้อเลย ซื้อต้องซื้อนะ มันควรนะเนี่ย มันควรที่จะมีนะ ต้องซื้อนะ เนี่ย จะบอกก่อนว่า หนึ่งเลยที่ให้ก็คือสบาย ใส่สบายมาก เบา แล้วก็น็อกโซ่มันสั้น มันทำให้ไม่อุดหูเกิน สบาย สายยาว มีไมค์ด้วย สำหรับคนที่ไม่มีไมค์หรือไมค์จมน้ำตอนสงกรานต์เนี่ย นี่เหมาะ โมบายนี่เหมาะ เล่นได้เลย มีไมค์ มีหูฟัง สายยาว 1.7 เมตร ยาวมาก จะบอกว่ายาวมากจริงนะ ใส่ดี ตีลังกาเล่นได้เลย ใส่ปุ๊บ ตีลังกาปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ 2ที่ให้ก็คือเสียงในสำหรับ gaming นะ เสียงในทาง gaming ก็คือ FPS เนี่ย Battlefield 6 อิงจาก Battlefield 6 เลย เพราะว่าเราเป็นผู้เล่น top 1 จาก Battlefield 6 นะคะ แต่จะบอกเลยว่าสมควรมาก สมควรในการโดนสำหรับผู้เล่นที่ระดับสูงวัยทั้งหลาย จะแนะนำเลย ถ้าใครดูช่องแจ๋วจะรู้ว่าแจ๋ว เล่น Battlefield ตลอด ช่วงนี้เล่น Battle Royale Red Sec เสียงคนฟังยากมาก ถ้าเป็นหูฟังที่เป็นหูฟังฟังเพลงปกติเนาะ เบสมันจะเยอะ มันจะทำให้เสียงระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม มันแทรกไปกับตัวที่เป็นเสียงเท้า ทำให้มันกลบเสียงเท้าไปหมดเลย มันไม่ได้ยินเสียงเท้าอะ ได้ยินแต่เสียงระเบิด หูอื้อไฟไหม้คืออะไรเงี้ย แต่ตัวนี้มันดันเสียงเท้าออกมา แล้วมันลดเบสลงนะคะ มันจะทำให้เสียงเท้าชัดเจนมากเลยอะคุณแม่ คือมันเหมาะกับการซื้อมากเลยนะ คือแจ๋วอะคิดว่าใครที่เล่นเกมอยู่บ้านอะ มีไว้ตัวหนึ่ง แล้วถ้าจะฟังเพลงก็ไปซื้อตัวอื่นก็ได้ แต่จริงๆมันฟังเพลงได้นะ มันฟังเพลงได้เหมือนกัน เพียงแค่เบสมันไม่ได้แบบตุ้มตุ้มตุ้มเติมเติมเติมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่า มันก็ฟังเพลงได้อะ ฟังได้เลยอะ ฟังได้เลย โอเคเลย เสียงก็คือเสียงแบบเสียงใส แล้วก็ แจ๋วมองว่า ควรมีสักอันนึงในบ้านต้องมีอะ ต้องมีนะ ในบ้านหนึ่งอันต้องมี สำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ว่า ซื้อไม่ซื้อ ซื้อไม่ซื้อ ซื้อ มีเงินไหม ถ้ามีเงินอยู่ 3,000 บาทสุดท้าย ซื้อไปก่อน อดก่อน ข้าวอ่ะ อดดู 7 วัน ไม่กินได้นะ ข้าว 7 วันเป็นการ fasting น้ำเปล่าช่วยได้ กินแค่น้ำพอเหลือเงินเนี่ย เงินที่เหลือเอาไว้ซื้อน้ำเปล่า หรือถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันจะคุ้มไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย ซื้อมาก่อน เสียงดีจริงไหมอวยหรือเปล่า ซื้อมาก่อน ซื้อมาฟังดู ดูว่า เอ้ย เขาพูดจริงหรือเปล่า Jaew Vaew มั่วปะเนี่ย อวยปะเนี่ย ซื้อมาฟังก่อน ถ้าดีบอกด้วย ถ้าไม่ดีไม่ต้องคอมเมนต์นะ ถ้าดีคอมเมนต์เลย คอมเมนต์เยอะๆ ชอบ คอมเมนต์ดีๆชอบ คอมเมนต์ไม่ดีอย่า หยุดไว้ก่อน เก็บไว้ในใจเป็นหมื่นล้านคำ เก็บไว้ก่อน ไม่เป็นไร ถ้าไม่ดีเลื่อนผ่านได้เลย ดูจบเลื่อนผ่านได้เลยนะถ้าไม่ดีใครสนใจจะบอกเลยว่าจัดเลยอดได้ก็อดข้าวนะอดได้ก็อดแต่ของมันไม่มีไม่ได้นะของอะ หูฟังดีๆไม่มีได้ไงราคา 2,000 แล้วเข้า Shopee นะคะกดตะกร้าข้างล่างเลยได้ Affiliate ด้วยนะตอนเนี้ยก็คือแล้วก็ไปกดโค้ดลดใน Shopee อาจจะบอกเลยว่า เดี๋ยวก็มี 12 เดือน 12 เหมาะกับการใช้จ่ายจับจ่ายจับสอยมากเลยหรือใครอยากซื้อตอนนี้ซื้อได้เลยฮะโค้ดปกติก็น่าจะมีอยู่นะอาจจะเหลือแบบ 2,000 ก็ได้หรือใครแบบอยากซื้อเต็มก็ได้นะฮะแล้วก็กดลิงก์ Affiliate ข้างล่างนะจ๊ะก็จะบอกเลยว่า จะก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนิดๆหน่อยๆเป็นค่าขนมนะ อันนี้แบรนด์ไม่ได้จ้างนะฮะคนดูเป็นคนส่งมาให้นะนี่แบรนด์ไม่ได้จ้างนะบอกก่อนนะว่าไม่ได้สปอนจากแบรนด์นะจ๊ะต้องขอบพระคุณคุณ Gaddy ครั้งนะคะที่ส่งหูฟังดีๆมาให้แต่แบบรีวิวในครั้งนี้นะจ๊ะจะบอกเลยว่าก็อวยต้องเรียกว่าอวยยศดีกว่าเพราะว่าเขาดีจริงอะของเขาดีจริงๆแถมถ้าสมมติว่ายังเอาไปฟังแล้วมันแบบ เสียงไม่เห็นชัดเหมือนที่พูดเลย Application ในการ EQ ของเขาก็มี เราสามารถ EQ เลือกเกมได้เลย Valo Battlefield อะไรอะ PUBG มีหมดเลยนะซื้อพี่ไม่แพงซื้อไปซื้อไปลองดูก่อน 2,000 เองมีก็ซื้อไม่มีก็เดือนหน้าต้นเดือนเงินออกอุ้ย ช่ำๆ 2,000 อย่าลืมนะกดลิงก์ใต้ข้างล่างนะเผื่อได้ค่าขนมด้วยนะลองฟังดูนะคะสำหรับใครถ้าสมมติว่าสั่งซื้อจากเรานะคะสามารถคอมเมนต์บอกให้ชื่นใจหน่อยนะว่าเราสามารถป้ายยาใครได้บ้างนะจ๊ะถ้าชอบคอมเมนต์หน่อยแต่ว่าถ้าไม่ชอบนี่ไม่อย่าคอมเมนต์ละกันอย่าโกรธกันเลยนะคือหูเราฟังแล้วมันดีจริงอะแต่หูใครฟังแล้วไม่ดีก็ขอประทานโทษตรงนี้ด้วยนะคะอย่าเกลียดอย่าชังกันเลยนะแล้วก็ชอบจริงๆอ่ะใครไม่ชอบก็แล้วแต่บุคคลนะก็เลื่อนผ่านได้เลยถ้าซื้อแล้วไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลย สำหรับสปอนเซอร์ท่านไหนอยากจะให้รีวิวของเนี่ยอย่าลืมติดต่อมาได้ที่อีเมล Jaew Vaew นะคะหรือว่าคนดูท่านไหนมีตัวไหนแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไว้มารีวิวใหม่ครั้งหน้าต้องขอบคุณคุณ Gaddy ครั้งนะคะที่ส่งหูฟังดีๆมาให้ Jaew Vaew รีวิวให้เพื่อนๆลาพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะจ๊ะบ๊ายบาย บอกไหมตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้แค่รู้ฉันจะอยู่ไหน